สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่องขวัญใจพระเครื่องนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 274 ค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ โทร 0845962005 ค่ะ โทร 0845962005 ค่ะ เบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยนะคะ เบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยค่ะ ไลน์น้องชื่อปุ้มปุ้ยนะคะ หรือจะสแกน QR code เพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยนะคะ พระน้องเป็นพระเหมาพระบ้านนะคะ พระเหมาพระบ้าน พระเช่าเหมารวมนะคะ ต่างที่มาต่างคณาจารย์นะคะ บางองค์น้องทราบที่มา บางองค์น้องไม่ทราบที่มา น้องต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ EP นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาองค์ละ 400 บาทนะคะ องค์ละ 400 บาทค่ะ พิเศษ 3 องค์ 1,000 บาทนะคะ พิเศษ 3 องค์ 1,000 บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ รบกวนพี่ๆดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ เวลาพี่ๆโทรมารบกวนบอก EP บอกองค์บอกแถวนะคะ พี่ๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอน้องหาพระนานนะคะ เพราะบางทีน้องจำหน้าพระไม่ได้นะคะ องค์ที่1นะคะ องค์ที่1เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จวัดเกศชัยโยนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามนะคะ แตกรานสวยๆแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์ค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา 400 บาทนะคะ 400 บาทค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ด้านบนค่ะ ใต้ฐานนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่2นะคะ องค์ที่2แถวที่1นะคะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามนะคะ ด้านบนค่ะ ใต้ฐานนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์ค่ะ น้องเปิดให้พี่ในราคา 400 บาทนะคะ 400 บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบอกเพิ่ม 50 บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่3นะคะ องค์ที่3แถวที่1ค่ะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ในราคา 400 บาทนะคะ 400 บาทค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านบนค่ะ ใต้ฐานนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ องค์ที่3แถวที่1นะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่3แถวที่1นะคะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่4นะคะ องค์ที่4แถวที่1ค่ะ พระสมเด็จนะคะ องค์ที่4แถวที่1เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้ค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านหลังค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านหลังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ งานเก่าๆเดิมๆค่ะ ด้านข้างค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา400บาทนะคะ400บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50บาทนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา400บาทนะคะ400บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50บาทค่ะ ถ้าเห็นไม่ชัดยังไงน้องต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์ค่ะ ด้านข้างนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ ด้านหน้านะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ในราคา400บาทนะคะ400บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่5นะคะ องค์ที่5แถวที่1นะคะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา400บาทนะคะ400บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50บาทนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านหลังนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา400บาทนะคะ400บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50บาทนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่6นะคะ องค์ที่6แถวที่1นะคะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ แต่รางสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ในราคา400บาทนะคะ400บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50บาทนะคะ ด้านหลังค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านบนนะคะ ใต้ฐานค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา 400 บาทนะคะ 400 บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่ 6 นะคะ องค์ที่ 6 แถวที่ 1 นะคะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ องค์ที่ 6 แถวที่ 1 นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านบนนะคะ ใต้ฐานค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่ 7 แถวที่ 1 นะคะ องค์ที่ 7 แถวที่ 1 ค่ะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้ค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา 400 บาทนะคะ 400 บาทค่ะ ด้านข้างค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านบนนะคะ ใต้ฐานค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์ค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่ 8 นะคะ องค์ที่ 8 แถวที่ 1 นะคะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ในราคา 400 บาทนะคะ 400 บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ ด้านข้างค่ะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ในราคา 400 บาทนะคะ 400 บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่ 1 แถวที่ 2 นะคะ องค์ที่ 1 แถวที่ 2 ค่ะ พระปิดตานะคะ พระปิดตานะคะ พระปิดตาหลังแบบนะคะ หลวงพ่อ พระปิดตาหลังแบบนะคะ พระปิดตาหลังแบบงานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ องค์นี้เลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา 400 บาทนะคะ 400 บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่ 2 นะคะ องค์ที่ 2 ค่ะ พระมเหสวนนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ หัวกลับแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา 400 บาทนะคะ 400 บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะ รบกวนพี่ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่3นะคะ องค์ที่3แถวที่2นะคะ รูปหล่อนะคะ รูปหล่อเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ในราคา 400 บาทนะคะ ใต้ฐานนะคะ น้องเปิดให้พี่ในราคา 400 บาทนะคะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่4นะคะ องค์ที่4ค่ะ องค์ที่4แถวที่2นะคะ องค์ที่4แถวที่2เป็นพระปิดตานะคะ เหรียญหล่อพระปิดตานะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ เหรียญหล่อเนื้อโลหะพระปิดตานะคะ งานเก่าๆเดิมๆค่ะ ด้านข้างนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านหลังค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา 400 บาทนะคะ 400 บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่5แถวที่2นะคะ พระปิดตานะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ เนื้อว่านงานเก่าๆเดิมๆนะคะ เนื้อว่านงานเก่าๆเดิมๆสภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา 400 บาทนะคะ 400 บาทนะคะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่6แถวที่2นะคะ องค์ที่6แถวที่2ค่ะ พระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ พระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านใต้ฐานนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่7นะคะ องค์ที่7แถวที่2นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมงานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา400 บาทนะคะ400 บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะใต้ฐานมีรอยจานนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะน้องเปิดให้พี่ๆในราคา400 บาทนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา400 บาทนะคะโอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะต่อมาเป็นองค์ที่8นะคะองค์ที่8แถวที่2นะคะ พระปิดตานะคะพระปิดตาพิมพ์หูกระต่ายนะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะด้านข้างค่ะด้านหลังมีรอยจานแบบนี้นะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้นะคะด้านข้างค่ะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์ค่ะน้องเปิดให้พี่ๆในราคา400 บาทนะคะ400 บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ รบกวนพี่ๆดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะต่อมาเป็นรูปหล่อนะคะรูปหล่อนะคะองค์ที่9นะคะองค์ที่9แถวที่2นะคะเป็นรูปหล่อนะคะงานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะสภาพสวยงามแบบนี้นะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา400 บาทนะคะ400 บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่1แถวที่3นะคะองค์ที่1แถวที่3ค่ะหลวงพ่อจาดนะคะเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะห่วงเป็นห่วงเชื่อมโบราณนะคะหลวงพ่อจาดหลวงพ่อจาดนะคะหลวงพ่อจาดค่ะห่วงเป็นห่วงเชื่อมโบราณนะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้นะคะเม็ดหูเม็ดตาสวยๆนะคะ ห่วงเป็นห่วงเชื่อมโบราณนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะหลวงพ่อจาดนะคะหลวงพ่อจาดค่ะด้านข้างค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่2นะคะองค์ที่2แถวที่3นะคะหลวงพ่อกวยนะคะหลวงพ่อกวยค่ะหลวงพ่อกวยงานเก่าๆเดิมๆนะคะ หลวงพ่อกวยงานเก่าๆเดิมๆสภาพสวยงามแบบนี้นะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา400 บาทนะคะ400 บาทค่ะโอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่3แถวที่3นะคะหลวงพ่อทองมานะคะหลวงพ่อทองมานะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะงานเก่าๆเดิมๆค่ะสภาพสวยงามแบบนี้นะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะพ.ศ. 2518นะคะ2518ค่ะ ขอ ดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะงานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา400 บาทนะคะ400 บาทค่ะโอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะต่อมาเป็นองค์ที่4แถวที่3นะคะหลวงปู่หมุนนะคะหลวงพ่อหมุนนะคะเม็ดหูเม็ดตาสวยๆแบบนี้นะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะด้านข้างค่ะ ด้านลงค่ะ ด้านหลังนะคะหมุนเงินหมุนทอง999ล้านนะคะวัดบ้านจานนะคะ ตำบลจาน อำเภอกันทารมนะคะจังหวัดศรีสะเกษนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะน้องเปิดให้พี่ๆในราคา400 บาทนะคะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะอักขระคมชัดแบบนี้นะคะต่อมาเป็นองค์ที่5นะคะองค์ที่5แถวที่3นะคะ หลวงปู่ดูนะคะหลวงปู่ดูวัดสแกศรีอยุธยานะคะพ.ศ. 2531นะคะ2531ค่ะงานเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้นะคะเม็ดหูเม็ดตาสวยๆแบบนี้ค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆราคา400 บาทนะคะ400 บาทค่ะโอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะองค์นี้งานสวยๆคมๆเลยนะคะงานสวยๆคมๆนะคะอักขระลายเส้นคมชัดแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ2531นะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา400 บาทนะคะ400 บาทค่ะโอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะต่อมาเป็นองค์ที่6แถวที่3นะคะหลวงพ่อเกิดนะคะหลวงพ่อเกิดวัดโพแทนนะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะ หลวงพ่อเกิดนะคะหลวงพ่อเกิดค่ะวัดโพแทนนะคะ ด้านหลังนะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะหลวงพ่อเกิดนะคะด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะด้านข้างค่ะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะน้องเปิดให้พี่ในราคา400 บาทนะคะ400 บาทค่ะ ต่อมาเป็น หลวงปู่โต๊ะนะคะเหรียญกลมนะคะเหรียญกลมใหญ่แบบนี้นะคะหลวงปู่โต๊ะนะคะหลวงปู่โต๊ะค่ะมีรอยจานด้านข้างแบบนี้นะคะพุทธศักราช2512นะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะงานเก่าๆเดิมๆค่ะพ.ศ. 2512นะคะ2512ค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะองค์นี้เจ้าของเดิมเลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้นะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้ค่ะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะต่อมาเป็นองค์ที่1แถวที่4นะคะองค์ที่1แถวที่4ค่ะเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินนะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะเม็ดหูเม็ดตาสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะหลวงพ่อเงิน2500นะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะพี่ๆคนไหนชอบ หลวงพ่อเงินนะคะหลวงพ่อเงินค่ะด้านข้างนะคะด้านข้างค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่2แถวที่4นะคะองค์ที่2แถวที่4ค่ะพระครูวิสูตรศิราจารย์นะคะหลวงพ่อพิงค์นะคะหลวงพ่อพิงค์ค่ะพ.ศ. 2483นะคะ2483ค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามนะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะน้องเปิดให้พี่ๆในราคา400บาทนะคะ400บาทค่ะโอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่3นะคะหลวงพ่อพระมงคลเทพมุนีนะคะหรือหลวงพ่อสดนะคะหลวงพ่อสดค่ะเม็ดหูเม็ดตาสวยๆแบบนี้นะคะองค์นี้เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้นะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะงานเก่าๆเดิมๆค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะน้องเปิดให้พี่ๆในราคา400บาทนะคะ400บาทค่ะต่อมาเป็นองค์ที่4แถวที่4นะคะ องค์ที่4แถวที่4ค่ะ หลวงพ่อคุณนะคะหลวงพ่อคุณนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะด้านหลังค่ะ คณะลูกศิษย์สร้างถวายเป็นที่ระลึกนะคะ ในคราวสร้าง มณฑปหลวงพ่อพระชีวัดบูรพาสุรินทร์ งานเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้นะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะน้องเปิดให้พี่ๆในราคา400บาทนะคะ400บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่5นะคะองค์ที่5แถวที่4นะคะหลวงพ่อคูณนะคะเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะเหรียญทรงหยดน้ำแบบนี้นะคะหลวงพ่อคูณค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ5ธันวา636นะคะ36ค่ะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ น้องเปิดให้พี่ในราคา400บาทนะคะ400บาทค่ะต่อมาเป็นองค์ที่5แถวที่4นะคะหลวงปู่บุญนะคะหลวงปู่บุญนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะวัดกลางบางแก้วนะคะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะด้านข้างค่ะ ข้างค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่7แถวที่4นะคะหลวงพ่อเปิ่นนะคะหลวงพ่อเปิ่นค่ะใต้ฐานมีเสือหมอบ2ตัวแบบนี้นะคะหลวงพ่อเปิ่นนะคะเหรียญเสมาหลวงพ่อเปิ่นนะคะด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะพ.ศ. 2528นะคะ2528ค่ะวัดบางพระนะคะอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะด้านหลังด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่8นะคะองค์ที่8แถวที่4นะคะหลวงพ่อคูณนะคะหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้นะคะด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะด้านข้างค่ะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะด้านข้างค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพ สวยงามแบบนี้นะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ต่อมาเป็น องค์ที่9นะคะองค์ที่9แถวที่4นะคะ โอภาสีนะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะด้านหลังค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ในราคา400บาทนะคะ400บาทค่ะต่อมาเป็นองค์ที่1แถวที่5นะคะองค์ที่1แถวที่5ค่ะหลวงพ่อคงนะคะหลวงพ่อคงวัดเขากิ้งนะคะ ด้านหลังค่ะงานเก่าๆเดิมๆนะคะจังหวัดเพชรบุรีนะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะน้องเปิดให้พี่ในราคา400บาทนะคะ400บาทค่ะต่อมาเป็นองค์ที่2แถวที่5นะคะองค์ที่2แถวที่5ค่ะงานเก่าๆเดิมๆนะคะด้านข้างค่ะด้านหลังนะคะสมเด็จพระ งานเก่าๆเดิมๆนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะหลวงพ่อพระโคนะคะหลวงพ่อพระโคขยับ งานเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้นะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะต่อมาเป็นองค์ที่3นะคะหลวงพ่อดิ่งนะคะหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา400 บาทนะคะ400 บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่4นะคะองค์ที่4แถวที่5นะคะหลวงพ่อแดงนะคะหลวงพ่อแดงอายุ82ปีนะคะพ.ศ. 2503นะคะงาน เม็ดหูเม็ดตาสวยๆแบบนี้เลยนะคะเม็ดหูเม็ดตาสวยๆแบบนี้ค่ะต่อมาเป็นองค์ที่5นะคะองค์ที่5แถวที่2นะคะ ขอโทษทีนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่5นะคะองค์ที่5ค่ะ ด้านหลังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะน้องเปิดให้พี่ๆในราคา400 บาททุกองค์นะคะ400 บาททุกองค์ค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะต่อมาเป็นองค์ที่6แถวที่5นะคะหลวงพ่อทบนะคะหลวงพ่อทบ94นะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะน้องเปิดให้พี่ๆในราคา400 บาทนะคะ400 บาทค่ะต่อมาเป็นองค์ที่7นะคะองค์ที่7หลวงพ่อจงนะคะหลวงพ่อจงค่ะงานเก่าๆเดิมๆนะคะ หลวงพ่อจงนะคะหลวงพ่อจงค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่8นะคะองค์ที่8แถวที่5นะคะหลวงพ่อคล้ายนะคะหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่น1นะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะด้านข้างค่ะด้านหลังนะคะหลวงพ่อคล้ายนะคะหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะต่อมาเป็น องค์ที่9นะคะองค์ที่9แถวที่5นะคะหลวงปู่หลิวนะคะหลวงพ่อหลิวนะคะเหรียญเต่าหลวงพ่อหลิวนะคะวัดไร่แตงทองนะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะรุ่นสุขใจนะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะด้านข้างด้านหลังค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา 400 บาทนะคะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะ EP นี้ถ้าน้องพูดผิดพลาดประการใด หรือน้องหาข้อมูลมาผิดพลาดประการใดน้องต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ EP นี้ถ้าน้องพูดไวไปพูดไม่รู้เรื่องยังไง น้องต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ EP นี้น้องขอจบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะกราบสวัสดีค่ะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ